สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันอังคารที่24พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคางัวราคาขายเลย
ห้อง
โอ้ห้องไว้ซื่อๆต่อได้เนาะแม่นางเนาะมาจากตัวละมื้อ
ต่อได้คือเก่า นี่ดิ
มีอีกแม่หนึง
11
แม่นี่11,000เนาะ มันท้องว่างเลยเนาะ
ก็สิว่างนั่นสิ
พี่น้องท้องว่าง11,000ตัวนี้11,000ตัวนั้น8,000
8,700
8,700ราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
671
671
4297
4297เด้อพี่น้องเด้อ
ที่พบ
ผู้ใดสนใจอยากได้โทรเข้ามาเลยพี่น้องด่วน
บ่ครับ
ยังบ่ขายเนาะมันแม่นางหรือแม่อันเลื่อนแม่เด็กลูก
แยกลูกครับ
แยกลูกเนาะเท่าใดราคาเพิ่น
13,700ครับ
โอ้13,700ท้องว่างเลยเนาะ
ครับผม
ท้องว่างมาจากตัวเหรอ
มาสองตัวครับ
มาสองตัวขายไปแล้วบ่หรือตัวเดียวนี่ ราคาหมื่นเท่าไหร่ก็เหรอ
13,700ครับ
13,700พี่น้องราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
088ครับ
088
333ครับ
333
0462ครับ
0462เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจแล้วโทรเข้ามาเด้อพี่น้องนี่ค่าตัวละเท่าไหร่แล้วนี่
ราคาไล่ละ8,000 9,000เนี่ยนะครับ
19ว่ะ18 19เนาะโอ้คือจังสีเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้18
18เนาะมันสมมาไปนี่
500
ยังผสมเป็นแม่นางนี่เนาะแม่สาว18,500
ครับ
แม่นี่เด้บัดนี่
แม่นี่19,500
แม่นี่19,500พี่น้องเป็นงัวเล่แต่แม่นี่ก็สมเหมือนกันเนาะ
เนี่ยครับ
โอ้เป็นงัวเนื้อ ตัวนี้งัวเนื้อพี่น้อง19,500อันนี้เด้บัดนี่
ตัวนี้ขายแล้วครับ
โอ้ขายเท่าไหร่ไรขาย
ขาย8,700
18,700เนาะนี่เพิ่นขายแล้วเหลือสองตัวนี่พี่น้อง
ครับ
ราคาต่อเอาได้เนาะ
ต่อได้ครับ
เบอร์ติดต่อครับเบอร์
093
093
531
531
0150
0150เนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้งัวเล่ไปเลี้ยงแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง แม่นี่15,000ขายแยกก็แยกติ
ครับ
8,700ลูกมันตุเถิกพี่น้อง นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้8,700แม่มัน15แม่นี่ แม่15ลูก8,000เป็นงัวแม่ลูก แยกลูกก็แยก
แยกแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ลูกเรียกไปแล้ว8,000แล้วเหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่
โอ้เหลือแม่เท่าไหร่ก็15โอ้เพิ่นว่าเหลือแต่แม่15แต่ว่าลูกมันก็แยกไปเรียบร้อยแล้ว ทำให้อะไรเป็นเจ้าของวะ เขาใหญ่นั่นเนาะ <laughs> ไปเอาไปแยกลูกไปแล้วเพิ่นว่า เขาเจ้ามาอย่างเขาเจ้ามาซื้องัวหรือมาเบิ่งราคางัว หลายหลุดๆอยู่คนก็ได้ตลาดก็งัวก็มีอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่เด้ แต่ว่าในห้องไฟหนาวมันหนาวหนานี่หนาหนาวพี่น้อง ตลาด โคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้อง เสาร์วันอังคารที่24มันหันหนาว คนก็หลายอยู่ไหลหลุดๆอยู่ จะเขาเจ้ามาอย่างงัวเนื้อหรืองัวเลี้ยงนี่
เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้
โอ้เลี้ยงก็ได้ เนาะ
ลูกที่สอง
มันลูกสองว่าตีนี่เพิ่นว่าได้สองหน้าเพิ่นว่า
สองหน้าเลย
หน้าแว่อย่างดีเท่าใดราคาเพิ่น
22
โอ้22,000เนี่ย
22,000
นี่ราคาห้องต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีก
อันสองตัวเลยแม่นบ่เด้อ
ตัวนั้น
บ่แม่นเนาะใส่แม่นตัวใด
พวกบักเถิกอยู่กกใหม่
โอ้บักอยู่กกใหม่จักบาทบักนั้น
บางนั้น23ครับ
โอ้23,000นี่บ่ นี่พี่น้อง เป็นเนื้อคือกันเนาะ
เนื้อ
นี่เนื้อพี่น้อง23,000สำหรับผู้ใดต้องการเคียงเนื้อเนาะ
อย่างเนื้อ
โทรเข้ามาเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
084
084
016
016
9133
9133พี่น้องหอยไผ่เนาะ
ครับ
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการยังได้ แม่นั่น10,000ลูกนี่4,000บ่ลูกมันไก่ซีอยู่
ไก่ซี่อยู่แล้วก็ตีไว้ถือ
โอ้ตีตามไว้ซื้อ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้อง14แม่ลูกนี่ คนกำลังไล่เข้ามาพี่น้องงัวกำลังเข้ามา คนก็กำลังมาอยู่ เพราะว่าช่วงปีใหม่เขาเจ้าก็มาหาเลาะ เอางัวไปเลี้ยงพี่น้องแล้วเอาไปฆ่าปีใหม่นี่แล้ว เอาไปเข้าดาวบ่ หางัวไปทั้งในห่างแน่บ่ห่างมันนั่นแหละ แม่ส่งไปเวียดนามเหรอ โอ้ยเหลือแต่ลูกมัน
ลูกมันเท่าไหร่
สองตัวจักบาทละหมอนำ
มันบ่ได้มันลุกตัวนี้
หาได้บ่ ก็มันล่ะ
ตัวเดียวนี้ได้อยู่3,000ครับ
ตัวเดียว3,000
ไว้ผมขายซะมันต้องเริ่มเพิ่ม3,000ไปสัก200สินะจังสิได้กำไร
6,000เนาะ6,400บ่
เฮ็ดเนื้อกับบ่ลุบดอก
เนาะ
ครับ
เป็นงัวหน่อย
เลี้ยงนี่
เพิ่นว่าอยู่ซื้อไปเลี้ยงว่าซั่น
6,000ก็ได้ครับ
เอา6,000ซื่อๆนี่
ตัวละ100เพราะว่าขายแม่มันแล้วนะ
ตัวแม่เบิดบ่
ครับตัวแม่มัน
ซาได้กันซา
ห้าติ
โอ้มันลุบ
สิแก้ไปเองนะ
ใช่ไหม
ไอ้ซา
ไปเองบอก
เออเอาไปเลี้ยงเนาะ
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ผมเอากำไรเอา59
59
59ผมเอาทุนให้เลย เอาไปเลี้ยงซะครับ
เอา58ไป
เอา8 8 8ขาย
แก้วอีก
58ได้กันแล้วบาดนี้เอาไปเลี้ยงเนาะ
ครับเออเพราะให้มันไปเลี้ยงรถ
โอ้แม่นแม่นเนาะสองตัว เอาแม่ไปเวียดนามพี่น้องเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยง
เป็นงัวห้อยไงเด้อแม่มันรุ่นพุ่นเด้อครับแม่รุ่นพุ่นเด้อ
งัวห้อยงัว
งัวแม่รุ่น
เอารถไปใส่รถเพิ่นได้บาทใส่รถอยู่ใส่ละ
เดี๋ยวมันจำเลยเด้อผมสิเอาอันไปเฮ็ด
มันใหญ่น้ำขนมันซื่อๆบ่เนาะ จักบาทนี่ล่ะ
ของขายบ่
เออ11บ่ได้ซ้ำนี่
ขายเด้
โอ้มังขายมันมังห้อง ขายได้เลย งัวเลยพี่น้อง11,500ว่าติ มันยาวอยู่ตัวแม่นี่เพิกแล้วนี่ เพิ่นว่า11,500ว่าสิ งัวเลย พี่น้อง นี่ก็เล่คือกันนี่
โอ้ยเดี๋ยวเขา
ตู้ลงให้จักบาทแล้วนี่
5,000
ให้5,000เหรอ
เออพวกกระเทยมันถึก
โอ้มันกระเทยเบิ่นี่ โอ้ เพิ่นว่าตัวละหมื่นว่าซั่นพี่น้อง งัวหมื่น
เอาพยายามเนี่ยนะแล้วไปแจกว่าอยู่
ห้อยสายยันเพิ่นห้องไว้หมื่นติ
ว่า10,000
เพิ่นว่า10,000พี่น้อง โอ้พ่อพันธุ์จักบาทละพ่อพันธุ์ห้อยติ จักบาทละพ่อพันธุ์นี่39เสื่องได้เด้เนาะป่านนี้เนาะ เพิ่นว่า39ว่าซั่นพ่อพันธุ์
ต่อได้เบิดมื้อ
ต่อได้อีกเนาะราคา39ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้องสูง140กว่าเนาะ150พุ่นน่ะ ราคา39,000นี่เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
063
063
621
621
9866
9866ด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เฮ็ดพ่อพันธุ์แล้วโทรเข้ามาด่วนๆเลย กล้วยด่างมีลูก ลูกตัวเถิก ลูกเถิก มันเป็นลูกบักซี่ไว้มันคือด่าง เนาะ ด่างได้พอเพิ่นพี่น้อง ลูกแรกย่างดี ลูกแรกนี่เพิ่งออกหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ สะดือ สะดือเพิ่งล้นเนาะ สะดือล้นแล้วพี่น้องจักบาทราคา ผมจะไปตีให้เอาสิตาย16,500นี่พี่น้อง แต่ว่ามันหันด่างเลยสองตัวเด้อ16,500ว่ามันตัวเดียวเด้ มาจากตัวละเมื่อนี่ เอามาจากตัว เอามาเท่านี้เอามาเท่านี้บ่หรือมีอีกอยู่ โอ้บ่มีงัวจะเบิดแล้วเนาะ
ฮะ
16,500 16เพิ่นว่าพี่น้อง ลูกตัวเถิกลูกแรกราคาต่อรองเอาเด้อพอพินเบอร์ติดต่อเบอร์ 082 837 4195ผู้ใดอยากได้งัวโทรเข้ามาไว้ๆเนาะงัวแปลกงัวด่างแล้วพี่น้องกล้วยด่างยังราคาดีๆอยู่ อันนี้งัวด่างก็สิบ่มีราคาอยู่9,000 19ว่าซั่นน้อยซ้ำนี่หรือสองตัว โอ้ 9,000 โอ้ เพิ่นว่าตัวละ 9,000 บักด่างจักบาทซั่น
ด่าง 12,000
12,000 บ่นี่
เออ
โอ้ ตัวนั้น 9,000 พี่น้อง ตัวบักด่าง 12,000 แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูกครับ
ลูกแรกบ่
ลูกแรกของห้าง
โอ้ ลูก
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 17,000
ครับผม
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวเถิกเนาะ
แต่ลูกก็ขาย
ลูกก็แยก แม่ก็แยก 17,000
แม่ 12,500
โอ้ ราคานี่ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีก เซล
ห้อยเน็ต เบอร์ติดต่อเบอร์
061 ครับ
061
051 ครับ
051
0907 ครับ
0907 เด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรี 100 เมตรครับ
เพิ่นว่าส่งฟรี 100 แม่ยังดีบ่นี่ แม่ลูก จักบาทล่ะ
22 ครับ
โอ้ 22,000 ลูกตัวเถิก
ลูกตัวเถิก
ลูกจักตัวล่ะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกสองเนาะ แม่สูง 130 เท่าไหร่
130 หน่อยๆ นี่ล่ะ
ราคา 22,000
ครับผม
ห้อยผิด เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
261
261
2986
2986 พี่น้อง ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวโทรเข้ามาด่วนๆ ครับ
งัวเถิกนี่เด้อ
อายุมันแก่เด้เนาะ
ปีกว่าแล้วล่ะ
เพิ่นว่าปีกว่าแล้ว ราคาเท่าไหร่ก็
13,500
เพิ่นว่างัวเถิกอย่าง 13,500 พี่น้อง งัวเถิก
บ่ได้ไปส่งเด้อ
บ่ได้ส่งมันบ่
บ่ได้ส่งเลย เพราะว่ามันงัวเนื้อ งัวเนื้อบ่ได้ขาย ฮ้องผ่านหลาย
ฮ้องบ่ได้ฮ้องผ่านหลายเนาะ
ค่ารถ 3,000
เพิ่นว่าราคานี่บ่ได้ส่ง มาเอาเองเนาะ
มาเอาเองเลย อยู่
ตัวนี้ ตัวนี้เด้อ สะบักดักแหลมแหลมนี่ บ่แม่น บ่ได้ตัวเดียวนี่
ได้ตัวเดียวแขนๆ เลย
ของห้อยฤทธิ์วาลิศพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167 ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
ฟ้าวโทรเด้อพี่น้อง ฟ้าวโทร
ฟ้าวโทรมาเพิ่นว่า อันนั้นโทรมาแล้วผู้อื่นเอาก่อนนะเพิ่นว่า
โทรมาผู้อื่นเอาก่อน
เนาะ งัวเนื้อมันแฮงได้ขายดีช่วงนี้ เขาต้องการงัวเนื้ออยู่
ครับ
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ครับ 29
งัวเลี้ยงเนาะ
29,000
29,000 พี่น้อง มันม่านท้องแรกบ่
มันท้องสองครับ
โอ้ ท้องสองเนาะ สูง 104 พุ่นเด้เนาะ
เออ 104 อยู่
เพิ่นว่า 104 ราคาเด้บัดนี้
ราคา 29,000
29,000 ราคาฮ้องต่อได้เนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หยังล่ะเบอร์
14 700
ห้อยคำ
โอ้ยนี่
เบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะ
087
087
227
227
7762 แม่บ้าน แม่บ้าน
7762 พี่น้อง ห้อยคำ อันนี้เพิ่นว่า 14,000 ว่าซั่นตัวนี้ อันนี้ 14,000 ของห้อยคำ 14,000 เพิ่นว่ามันม่านแล้วเด้นี่ ม่านแล้วเด้ ม่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พูดนะ สูงประมาณเมตรนี่แหละ เมตรกว่านี่แหละพี่น้อง ราคาต่อเอา ขายเรียบร้อยแล้ว
ยังครับ
16 อยาก 16 ว่าซั่นแม่ลูก เขาให้เท่าไหร่ล่ะเขาจะให้เท่าไหร่ 85ขาดนิดร้อยเดียวพันเดียว จัดเลยจัดเลย จัดจัด จัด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 
ขายขายขาย
9,000ขาย
9,000
9,000ขายไม่ได้เก้า เออ 8,000ขายไม่ได้ 9,000ขายได้อยู่ เนาะ 9,000นี่พี่น้องครับ จัดเลยอันใดเก้า ก็ยัง 8,500 8,500
ไปรอดไปนะมันก็ขายยากกว่า
ผูกไว้คือเก่าหันบ่ซื้อ
เอารถให้เราได้ป่ะ ถ้าเอาตัวนั้นไปยังไงกับไรอยู่เนาะ ถ้าเอาตัวนั้นยังไงกับไร
บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่าก็มีงัวอยู่คือเก่านี่พี่น้องมาเบิ่งของแท้ของเทียมของไทยของแท้นี่ ของแท้ๆหมื่น แม่ม่านแม่ม่าน เนาะ นั่นเลยพ่อพันธุ์มันตัวนั้นแล้วนี่แม่มันนี่
เท่าไหร่ครับ
14เพิ่นว่า
ที่700ครับ
14,700
เออ ครับนี่แหละพ่อ
นั่นดิพ่อพันธุ์ตัวนั้นเนาะ
ครับ
ของงัวล้าน เพิ่นว่างัวล้านมาสั่นพี่น้อง
7,500ก็ได้
ว่าจะเอานี้มาต่อซะก่อน
โอ้ตัวนี้14,700
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนั้นบ่ครับตัวนั้น47,000ครับ
47,000
เออ
โอ้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับครับ
ราคาพ่อพันธุ์มันก็
ราคาพ่อพันธุ์
อยากปลุกเนี่ยอยากปลุกเนี่ยยังหน่อยเนาะ
เออ
เป็นงัวไทย
เออไทยแท้
ไทยแท้ๆดังเดิมเลยพี่น้องตัวนี้ความสูงประมาณเมตรนี่เนาะ
เออก็ฮอดดอก80นี่แหละ
บ่80ราคา14,700
เออ
อันนี้พ่อพันธุ์เพิ่นนี่
ครับ
47,000
เออ
ราคาพ่อพันธุ์
7,000
ของห้อยค่ำห่างค่ำเนาะ
ห่างค่ำ
เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
227
227
7762
7762พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ก็โต <laughs> หัวโป่หำใหญ่ บ่ซื้อหำมันนี่ เพิ่นว่าซื้อน้ำหำมันมาสั่นหำมันใหญ่
ซื้อทั้งหำทั้งตัวละ
หัวใหญ่หำโต <laughs> เท่าไหร่ล่ะห้องวนราคามันล่ะ ฮะ
ซื้อ 2,000
ซื้อมา 2,000ล่ะ
12
ซื้อมา 12
คือขาย
13นี่ขายได้เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า13ขายได้ บักเถิกนี่จักบาทสันห่างวนนี่14เนาะ เพิ่นว่าบักเถิกนี่ 14,000เนาะพี่น้องเด้อนี่ ราคาต่อได้ อันตัวนี้ก็14นี่ไหม14บ่นี่ โอ้ ราคา 14,000อันหมูนี่เด้สันนี่ โอ้อันนี้24ตัวนี้23พี่น้องเรื่องว่าเถิก สายเนื้อบดพี่น้อง23 24 14 14นี่พี่น้อง อันนั้น13 200ราคานี่ต่อรองได้ ห้อยวนห้อยวนงัวเนื้ออย่างเดียวมื้อนี้ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ยังห้อยวน
085
085
643
643
5887
5887พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้องัวเนื้อ
โอ้ย
เพิ่นให้จักบาทล่ะ
เพิ่นให้ 11,000ครับ
สองตัวนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวน้อยนั่นบ่
น้อย
โอ้
มันขายบ่ได้
เขาจะขายหลายมาเลยบัดแม่น้อยน่ะ
16ครับ
โอ้ 16,000แม่น้อยนั่นแม่ใหญ่นี่เด้อบัด
แม่ใหญ่22ครับ
แม่น้อยน่ะ 16,000แม่ใหญ่นี่22พี่น้อง เป็นแม่นางแม่สาว มาจากตัวละมื้อนี่ สองตัวนี่เนาะ 16,000กับ22เนาะ ห้อยเอกพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
080
080
09
แล้วก็
609
609
0793
0793ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวงามพี่น้องโทรเข้ามาเลยเนาะเอาแม่นี่เนาะ เพิ่นว่าจักบาทละแม่นี่ แม่ลูก
เออ
ขายไปไหนเพิ่นห้อง 55,000หนึ่งขึ้นรถ
ให้เพิ่น 35,000
แน่ มาไกลกันหลายแถวบ้านไกลเป็นหมื่นพุ่น 20,000ราคา 55,000นี่พี่น้อง โอ้ลูกตัวเถิกเนาะ ราคาห้องบ่ 55,000นี่ เพิ่นว่าราคาห้องไว้ 55,000ราคานี่ต่อได้เนาะ ของไผล่ะบ้านนี่
ลูกสอง
ของห้อยต้อยเนาะ
ตัวแม่
55,000ราคาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
165
165
8786
8786พี่น้อง
ครับห้อยต่อห้อย
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลย นี่พี่น้อง แม่บักใจท่วมหัวพุ่นน่ะ เออ หูจักอยู่หรอกว่าเป็นงัวนั่น พุ่นน่ะ เจ้าของบ่เห็น ของห้อยพ่วนบ่ ของพ่อพ่วนเนาะ 30,000กับ1,000มันสมแล้วไปล่ะ สมแล้วไปนี่ โอ้ยังบ่ทับเป็นแม่สาวนี่บ่ เพิ่นว่า 30,000เด้อพี่น้องเด้อ 30,000แม่นี่เด้บาทนี่ยาย แม่นี่จักบาทแม่นี่
อันนี้ 23,000จ้ะ
23,000นี่พี่น้อง 23,000อันจ้อยๆนี่เดี๋ยวสั่นนี่ ฮะ13เนาะ13ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เฮาเบอร์ใดละบาทนี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
0
เว่ากับคนได้ก่อนก็ได้
0หยังล่ะ
0 065
065
016
016
3328
3328เนาะพอพ่วนพอพ่วนพี่น้อง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เป็นแม่ลูกบ่ห้อยทงไส้
ครับ
ใส่เลยแม่มัน
แม่มัน
มาใส่ลูกมัน
ลูกมันแยกออกแล้วครับ
โอ้ขายลูกไปแล้ว
ยังครับ
โอ้ เท่าไหร่ราคาแม่มันนี่
แม่มันนี่เดี๋ยว15,500ครับ
แม่เนาะ15,500ประกันท้องให้
ประกันสิออกภายในอาทิตย์นี้เลย
ใกล้สวกเลยพี่น้องสะโพกลั่นแล้ว
ครับ
15,500แม่นั่นเด้บัดนี้
แม่นั่นก็14,500ครับ
แม่นี่14,500ประกันท้องบ่แม่นี่
บ่ครับบ่
ประกันบ่ท้องเนาะ
ครับลูกมันใหญ่แล้ว
โอ้ลูกนั่นบ่
ครับขายแล้ว
ขายลูกไปแล้ว
ครับ
ตั้งแต่แม่
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก อันแม่อย่างเดียวเนาะลูกเพิ่นไปเบิดแล้วพี่น้อง
แม่ลูกขายแล้วครับ
ลูกขายแล้ว14กับ15
14,500กับ15,500
เนาะมี500นำด้วยพี่น้องเด้อของห้อยทงไส้เบอร์ติดต่อเบอร์มีอีกแม่หนึง
อันนี้ออกเป็นตัวแล้ว
อันนี้มีเป็นตัวแล้วเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกเฮิกยังดี
ครับ
เท่าใดราคาแม่ลูกนี่
16,500อันนี้มันเห็นตัวแล้ว
โอ้เพิ่นว่ามันมีตัวแล้วน้ำกลนแม่แล้วราคา16,500เนาะ
ครับ
ลูกแรกบ่นี่
ลูกสอง
ลูกตัวที่สอง
แน่ใจลูกแรกลูกสอง
พี่น้องบ่เกินสองหรอกเนาะ ราคาต่อเอา
มีดีตัวนึง
จักบาทได้รถนี่
6,500ครับ
โอ้นี่เพิ่นว่า6,500พี่น้อง เป็นงัวแม่เนาะ
ครับผม
ซ้ำนี่แหละพี่น้องราคา6,500นี่ ราคาห้องต่อรองได้อีกอยู่
ครับผม
ห้อยธงไส้เบอร์ติดต่อเบอร์
092
092
860
860
9601ครับ
9601พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยขายแล้วบ่เน็ตนี่ จักบาทแล้วนี่ โอ้17,000นี่ นี่พี่น้อง ไปลูกแม่ย่างดี เอาลูกเถิกบ่ โอ้ ฮะ ลูกก็ขายแม่ก็ขาย ทั้งแม่ทั้งลูกกัน17ราคาต่อเอาพี่น้องเบอร์เฮาเบอร์
061ครับ
061 051
0907
0907พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาด่วนๆ